ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเช่นเคยนะครับพบกับผม BrightToTech เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวสมาร์ทโฟนจากทาง realme อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือเจ้านี่นะครับ realme 7 Pro นะครับราคาค่าตัวของเจ้า realme 7 Pro ตัวนี้จะอยู่ที่ 1990 บาทนะครับจากที่ผมได้ใช้งานมาสักพักแล้วนะครับเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับในการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับเหมาะกับใครมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจรวมถึงคนที่จะซื้อเนี่ยมีข้อพิจารณาอะไรบ้างนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับ ก็สำหรับเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้นะครับก็มาพร้อมกับจุดเด่นหลาย ๆ ด้านด้วยกันครับสำหรับเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้มาพร้อมกับจุดเด่นอย่างแรกก็คือเทคโนโลยีการชาร์จไวที่ถือว่าน่าจะเร็วที่สุดแล้วในสมาร์ทโฟน rate ราคานี้ครับตัวนี้สามารถที่จะชาร์จไวได้นะครับกำลังไฟสูงสุดที่ 65 วัตต์ด้วยกันนะครับซึ่งตัวนี้จะใช้ตัวเทคโนโลยี Super Dart Charge 65 วัตต์จากทาง realme นั่นเองนะครับและชาร์จไวยังไม่พอนะครับตัวนี้ก็ให้แบตเตอรี่นะมาจุใจอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ด้วยกันอันนี้คือจุดเด่นอย่างแรกสำหรับเจ้า realme 7 Pro ตัวนี้ครับคือชาร์จไวมากๆใน rate ราคา 1990 บาทนะครับต่อมาจุดเด่นอย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับเจ้า realme 7 Pro ตัวนี้ครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.4 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับเลือกใช้ panel นะครับที่เป็นตัว Super AMOLED นั่นเองครับซึ่งในจุดเด่นของส่วนนี้ครับก็ทำให้เจ้า realme 7 Pro ตัวนี้มีสีสันของหน้าจอที่สวยงามนั่นเองนะครับดูจากในภาพได้เลยว่าหน้าจอค่อนข้างจะสีสันสดใสสวยงามนะครับแล้วก็รวมไปถึงเมื่อแสดงพื้นที่สีดำนั้นก็จะประหยัดไฟด้วยนั่นเองนะครับและจุดเด่นอย่างที่3นะสำหรับเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้ก็คือในเรื่องของตัวลำโพงนั่นเองนะครับเพราะว่า realme 7 Pro เครื่องนี้นะมาพร้อมกับลำโพงคู่แบบสตูดิโอนั่นเองนะครับด้านบนนะครับตัว earpiece เนี่ยก็จะมีลำโพง 1 ตัวนะครับผมและด้านล่างตรงนี้ก็จะมีลำโพงอีก 1 ตัวด้วยกันนะครับทำหน้าที่คู่กันนะครับเป็นลำโพงคู่แบบสตูดิโอนะครับซึ่งมือถือใน rate ราคานี้ก็เช่นเดียวกันครับแทบจะหาตัวจับได้ยากเหมือนกันนะครับเมื่อรวมนะครับจุดเด่นในเรื่องของตัวหน้าจอสีสันสวยงาม panel AMOLED รวมถึงลำโพงคู่บนล่างแบบนี้นะครับก็ทำให้ในเรื่องของการเสพมัลติมีเดียหรือคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเพลิดเพลินได้มากยิ่งขึ้นกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นั่นเองนะครับและต่อมานะครับจุดเด่นสุดท้ายก็คือในเรื่องของตัวกล้องนั่นเองครับเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้มาพร้อมกับกล้องหลังถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียดสูง 32 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งในส่วนของตัวรายละเอียดของกล้องหลังนะครับด้านหลังนะครับตรงกลางตรงนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลังนะครับความละเอียดสูงถึง 64 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งตรงนี้ใช้เซ็นเซอร์จากตัว Sony IMX Series นะครับซึ่งถือว่าเป็นเซ็นเซอร์กล้องคุณภาพสูงนะครับความละเอียด 64 ล้านด้วยกันนะครับซึ่งกล้องตัวนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยนั่นเองแล้วก็รายละเอียด detail ที่มีความละเอียดสูงนะครับต่อมาด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกล้องเลนส์ ultra wide นะความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับค่า f 2.3 นะครับแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัวกล้อง Black and White Camera แล้วตัวด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นกล้อง monochrome ความละเอียด2ล้านพิกเซลเอาไว้ในเรื่องของตัวการถ่ายภาพขาวดำแล้วก็การจับ depth of field ต่างๆนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับด้านข้างตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งตัวด้วยกันนะครับตัวนี้เป็นกล้องความละเอียด2ล้านพิกเซลนะเป็นตัวกล้องเลนส์ macro นั่นเองนะครับซึ่งจุดเด่นหลักๆของเจ้า realme 7 Pro ก็คือกล้องหลังนี่แหละที่สำคัญที่มันสามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมได้ทำการลองใช้งานมาถือว่าเป็นกล้องที่เซลฟี่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆพอสมควรนะครับสามารถถ่ายโหมด Portrait ได้มีการทำหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยตัวซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับและจุดเด่นอีกอย่างที่จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับเจ้าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ก็คือในเรื่องของตัวความเบาบางตัวเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้มาพร้อมกับน้ำหนักเพียงแค่ 182 กรัมเท่านั้นนะครับและความบางของตัวเครื่องเนี่ยบางอยู่ที่ 8.7 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าก็เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีความเบาบางตัวเครื่องทำให้ตัวเครื่องไม่หนักสามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายนะครับถือมือเดียวสบายๆไม่รู้สึกว่ามันหนักเกินไปนะครับผมก็หลังจากที่ผมได้ทำการพูดจุดเด่นของเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมภาพถ่ายที่ได้จากเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้กันบ้างว่ากล้องหลังคุณภาพภาพที่ได้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ หลังจากที่ได้ดูภาพถ่ายจากกล้องหลังไปแล้วเดี๋ยวพาไปดูภาพถ่ายที่ได้จากกล้องหน้าของเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้กันบ้างครับไปชม เลยครับก็หลังจากที่ได้ชมภาพถ่ายที่ได้เจ้าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้แล้วก็ลองตัดสินใจดูนะว่าคุณชอบหรือเปล่านะครับหลังจากที่ผมได้ทำการลองใช้เจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้มาพอสมควรนะครับความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมนะผมถือว่าเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้นะเป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายรูปสวยมากๆนะครับแล้วก็เมื่อเทียบกับ rate ราคามันนะในสมาร์ทโฟนงบไม่เกิน 11,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งตัวที่ถ่ายภาพสวยนะครับโดยสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการถ่ายภาพในที่แสงน้อยตัวนี้จะมีโหมดตัว Nightscape มาให้ด้วยนะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีนะครับเก็บ detail รายละเอียดได้ดีมากๆแล้วก็เวลาถ่ายคืนนะภาพสว่างมากพอสมควรแล้วก็มี detail มีรายละเอียดที่ดีนะครับรวมถึงในการถ่าย outdoor นะครับตอนกลางวันเนี่ยก็ถือว่าทำคุณภาพได้ดีพอสมควรนะครับด้วยตัวคุณภาพของตัวกล้องเซนเซอร์ครับจากทาง Sony นะความละเอียด64 ล้านพิกเซลและในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยผมก็ถือว่าทำได้โอเคมากๆเหมือนกันนะครับตัว skin tone ค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์ของทาง realme อยู่แล้วแล้วก็มีฟังก์ชันในการถ่าย portrait ที่ค่อนข้างที่จะตัดขอบได้เนียนนะครับแล้วก็กล้องหน้าด้วยความที่เป็นความละเอียด32 ล้านนะครับ detail ครับก็ถือว่าทำได้ดีเลยในเรื่องของการเซลฟี่นะครับเห็นรายละเอียดใบหน้าค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับโดยรวมนะครับสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจสำหรับเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้ครับอย่างแรกก็คือในเรื่องของตัวกล้องครับก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพที่ผมได้ พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอที่ให้ Panel Super AMOLED มาใน rate ราคานี้ พร้อมกับลำโพงคู่บนล่างนะครับ และอย่างที่ 3 ก็คือในเรื่องของตัวน้ำหนักตัวเครื่องความเบาบางตัวเครื่องนะครับ ก็คือตัวเครื่องนะไม่หนักจนเกินไปแล้วก็น้ำหนักถือว่ากำลังดีนะครับ และอย่างที่ 4 ก็คือในเรื่องของการชาร์จไวแล้วก็แบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้เต็มวันสบายๆนะครับด้วยความที่มันชาร์จไวได้ 65 วัตต์ถือว่าชาร์จเร็วมากๆนะครับแล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ยมีแถมมาให้ในกล่องเลยไม่ต้องไปทำการหาซื้อแยกนะครับผมซึ่งในกล่องเนี่ยเมื่อคุณทำการซื้อไปนะครับเขาก็จะมีการแถมเคสใสมาให้แบบนี้เป็นเคสใสนะครับแต่ว่ามีสีที่รมดำมานิดๆค่อนข้างที่จะออกมีความดำๆเทาๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือในการใช้งานต่างๆ นั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้ไปสำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับและสำหรับเรื่องของตัววัสดุและการดีไซน์ของเจ้า realme 7 Pro เนี่ยก็ถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามนะครับมีเอกลักษณ์ของมันนะครับตัวฝาหลังสังเกตว่าจะมีการออกแบบลายเส้นตัดตรงนี้ครับที่มันล้อกับตัวกล้อง เมื่อเวลาทำการสะท้อนแสงก็จะมีความเงางามแบบนี้นะครับผมก็มีลวดลายที่ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของทาง realme เขานะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ realme อยู่ด้านล่างนะครับผมตรงนี้ ซึ่งตัวผิววัสดุของตัวฝาหลังตัวนี้ครับเขาก็ทำการเคลือบผิวด้านมาเรียบร้อยนะครับก็ช่วยในเรื่องของการลดรอยนิ้วมือต่างๆนะครับแล้วเมื่อทำการสะท้อนแสงก็ยังคงนะมีความเงางามอยู่ของมันนะอันนี้คือถือว่าสวยงามมากๆนะครับและในส่วนของตัวเฟรมเนี่ยก็เป็นวัสดุที่เป็นตัวโพลีคาร์บอเนตหรือพลาสติกเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่างานประกอบโดยรวมค่อนข้างที่จะเนียบแล้วก็เนียนนะครับผมไม่มีปัญหาแต่อย่างใดใช้งานแล้วก็รู้สึกว่า feeling ในการจับถือคือถือว่าจับแล้วรู้สึกดีครับไม่ได้รู้สึกว่ามันก๊องแก๊งแต่อย่างใดนั่นเองนะครับและจุดเด่นที่สำคัญเลยนะในปัจจุบันเนี่ยสมาร์ทโฟนหลาย ๆ เครื่องเนี่ยถูกตัดพอร์ตแจ็ค 3.5 มิลไปหมดนะแต่ว่าเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้ครับด้านล่างเนี่ยก็ยังคงให้พอร์ตตัวแจ็ค 3.5 มิลมาอยู่นะครับแล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อก็เป็น USB Type C นะครับผมก็ถือว่าลงตัวครบๆนะครับแล้วหลังจากที่ผมทำการพูดในเรื่องของจุดเด่นข้อดีสิ่งที่ผมชอบไปแล้วนะครับข้อพิจารณาสำหรับคนที่จะซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มีอะไรบ้างนะครับข้อพิจารณาอย่างแรกครับก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอนั่นเองนะครับถึงจะบอกว่าเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED ที่สีสันสวยงามแบบนี้ครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะว่าหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอที่มีค่า refresh rate 60 Hz นะครับซึ่งในปัจจุบันนะใน rate ราคานี้เนี่ยคู่แข่งหลาย ๆ ตัวเนี่ยก็ขยับไปใช้ refresh rate 90 Hz กันเยอะมากพอสมควรนะใครอยากได้หน้าจอที่มีความลื่นไหลที่เป็น refresh rate สูงกว่านี้เนี่ยตัวนี้ก็ยังไม่สามารถตอบโจทย์ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ข้อพิจารณาอย่างที่ 2 ก็คือในเรื่องของตัวสมาร์ทโฟนตัวนี้ก็ยังเป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้งานตัว 4G อยู่นะครับยังไม่รองรับในการใช้งาน 5G นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้ก็มาบอกให้เป็นข้อมูลกันครับสรุปสุดท้ายนะสำหรับเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้โดยรวมสำหรับผมนะถ้าเกิดว่าใครหาสมาร์ทโฟนที่เอาไว้เสพคอนเทนต์นะครับหน้าจอใหญ่ๆ สีสันดีนะมีลำโพงคู่ให้แถมแบตเตอรี่ก็สามารถใช้งานได้เต็มวันนะครับถ้าเกิดว่าแบตหมดเนี่ยก็ยังคงมีตัวที่มี fast charge ที่สามารถชาร์จด้วยกำลังไฟสูงสุด 65 วัตต์นะครับรวมถึงยังเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพในที่แสงน้อย สวยๆนั่นเองครับตัวเจ้า realme 7 Pro เครื่องนี้ก็สามารถตอบโจทย์ในการใช้งานของคุณได้แน่นอนนะครับก็สำหรับการรีวิวเจ้า realme 7 Pro ในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบคลิปรีวิวคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ถือว่ามาเป็นการเล่าประสบการณ์ในการใช้งานละกันนะถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสำหรับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนะว่าส่วนสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้อยู่และชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะเพื่อทำการติดตามช่องของผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวใหม่ๆที่จะออกต่อจากนี้ไปนะครับและถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเปิดตัวมือถือสเปคราคาต่างๆนะครับที่เป็นคอนเทนต์ต่างๆที่นอกเหนือจากวิดีโอคลิปนี้นะก็อย่าลืมมาทำการกดไลค์กด follow กด see first นะครับเพจ Facebook BrightToTech กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปรีวิวต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ